สวัสดีค่ะพวกเราโครงการ MiMi Mit Migranten für Migranten จากผู้ย้ายถิ่นเพื่อผู้ย้ายถิ่นนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ โอไมครอนที่มันแพร่กระจายอย่างมากและก็รวดเร็วนะคะ ที่พบทั้งใน Hamburg และทั่วประเทศเยอรมนีนะคะมันแพร่กระจายเร็วมากแล้วก็สูงมากด้วยกว่าสายพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมานะคะ เพื่อเป็นการชะลอไม่ให้ เชื้อไวรัสเนี่ยแพร่กระจายมากขึ้นก็มีการออกกฎที่เข้มงวดขึ้นในเมือง Hamburg ดังนี้ ก็คือว่าตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคมนะคะวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสอง ก็มีกฎออกมาก็คือกฎ สอง จี plus หมายถึงว่า สอง จี แล้วแล้วก็มีบวกเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีผลบังคับใช้ในสถานที่และพื้นที่หลายๆที่ดังต่อไปนี้นะคะ คำว่า สอง จี plus หมายถึงว่า คนที่จะคนที่จะเข้าไปในพื้นที่หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่จะพูดในต่อไปนี้ก็จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้วหรือเคยป่วยเป็นไวรัสโคโรนาแล้วหายแล้ว ยังไม่พอคุณจะต้องตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาว่าคุณมีผลเป็นลบก่อนถึงจะเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ตรวจได้ที่ไหนไม่ใช่ตรวจเองแล้วไปส่งไม่ได้ต้องต้องตรวจจากศูนย์ทดสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ที่เขาเปิดไว้ให้หรือตามร้านขายยาหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ กฎนี้นะคะจะใช้สำหรับ คนทั่วไปยกเว้นเด็กที่อายุไม่เกินสิบห้าปีเขาจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องใช้กฎนี้นะคะ แล้วก็เด็กที่อายุ สิบหกปีขึ้นไป เขาต้องใช้กฎ สอง จี แต่ไม่ต้อง plus เพราะว่าพวกเขายังเรียนหนังสืออยู่แล้วก็ได้รับการตรวจเป็นประจำอยู่แล้วที่โรงเรียนนะคะ ที่บอกมานี้ที่ใช้ตั้งแต่วันที่สิบมกราคมนั้นที่ใดบ้างก็คือไปนั่งรถหรือนั่งเรือชมเมืองนะคะในเมือง Hamburg หรือจะไปทำสวยเกี่ยวกับหน้าตา ไปร้านนวดหรือไปร้านสักนะคะ หรือจะไปเกี่ยวกับการกินอาหาร จะเป็นร้านอาหารเป็นบาร์เป็นร้านขายอาหารแบบรวดเร็วก็ต้องใช้ทั้งนั้นนะคะหรือจะไปโรงแรมไปดูละครไปดูคอนเสิร์ตโอเปร่าไปชมภาพยนตร์นะคะ หรือการแข่งขันกีฬากีฬาที่มีผู้ชมนะคะ หรือเข้าไปในสถานศึกษาการอบรม การสันทนาการกิจกรรมทั้งหลายก็ต้องใช้นะคะ หรือเข้าไปเล่นกีฬาในร่ม ในสตูดิโอในฟิตเนสนะคะหรือจะเป็นสระว่ายน้ำก็ต้องใช้ทั้งนั้นนะคะ ไปเล่นการพนันในคาสิโนในบ่อนในร้านพนัน หรือกลุ่มของผู้สูงอายุนัดพบกันหรือกลุ่มนัดพบก็ต้องใช้ระบบ สอง จี นี้นะคะ กฎ สอง จี plus นี้นะคะจะไม่ใช้กับร้านทำผม แล้วก็ร้านดูแลเท้านะคะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ร้านขายหนังสือก็ยกเว้นไม่ต้องใช้ สอง จี plus นะคะ แล้วก็ร้านที่เคยใช้ สอง จี อยู่แล้วก็ใช้ได้ต่อไป เช่นร้านค้าปลีกนะคะไม่ต้องใช้ สอง จี plus สอง จี เฉยๆก็พอแล้วนะคะก็คือผู้ที่เคยป่วยแล้วหายแล้วแล้วคือผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ G แรกกับ G ที่สองก็คือ G แรกก็คือ geimpft ฉีดวัคซีนแล้ว G ที่สองคือ genesen นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีกฎ เพิ่มขึ้นนะคะเพื่อไม่ให้การแพร่กระจายเชื้อเนี่ยมากขึ้นก็คือกฎข้อที่หนึ่ง ข้อจำกัดในการรวมตัวกันหรือการไปพบปะกันที่เป็นส่วนตัวนะคะไม่เกินสิบคนนะคะแต่ทุกคนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้วหรือเคยป่วยแล้วหายแล้วแต่ถ้ามีคนหนึ่งเข้ามาแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือไม่เคยป่วยแล้วหายแล้วก็จะไปใช้กฎที่ว่าเจ้าของบ้านหนึ่งบ้านกับครอบครัวอื่นไปเยี่ยมไปได้เพียงสองคนอีกครอบครัวหนึ่งคือสองครอบครัว เจ้าของบ้านมีอยู่กี่คนก็แล้วแต่ในบ้านเดียวกันแล้วก็คนที่ไปอีกเพียงสองคนเท่านั้นนะคะสองครอบครัว อันนี้ยกเว้นเด็กอายุไม่เกินสิบสี่นะคะ ข้อห้ามข้อที่สองก็คือห้ามไม่มีการเต้นรำ นะคะในคลับในดิสโก้ก็ต้องปิดไปก่อนนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สามก็คือข้อกำหนดในการสวมหน้ากาก เราแนะนำแล้วก็สมควรอย่างยิ่งให้สวมหน้ากาก เอฟ เอฟ พี ไว้นะคะก็คือที่แบบ แน่นๆนะคะ แล้วก็ป้องกันได้มากกว่าในพื้นที่ที่เขากำหนดแล้วก็ในสถานที่ นะคะในอาคารทั้งหลายนะคะ ข้อสี่สุดท้ายข้อจำกัดเรื่องร้านอาหารหรือการขายอาหารก็คือ ให้ปิดการขายตั้งแต่ ยี่สิบสามนาฬิกาจนถึง ห้านาฬิกาของวันถัดไปนะคะ แล้วก็การแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนาตอนนี้มันรวดเร็วนะคะแล้วก็สูงด้วย จึงจำเป็นอย่างยิ่งผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรืออยากจะฉีดก็ไปฉีดได้หรือผู้ที่เคยฉีดแล้วไปฉีดกระตุ้นนะคะ ทำให้จะทำให้การป้องกันเชื้อนั้น โอไมครอนได้ เพิ่มขึ้นนะคะ ทำการป้องกันได้เพิ่มขึ้น การที่จะไปฉีดวัคซีนได้ที่ไหนบ้างก็คือในเมือง Hamburg เนี่ยมีสถานที่หลายสถานที่ที่มีการฉีดโดยไม่ต้องนัดนะคะคุณเข้าไปดูในเว็บไซต์ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 จุด Hamburg จุด ดี อี ทับโคโรนาลบอิมฟุง นะคะ แล้วก็คุณอยากจะรู้ว่าที่ไหนบ้างที่มีศูนย์ทดสอบหรือตรวจให้คุณโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะคือตรวจแบบเร็วนะคะคือ Schnelltest ดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 จุด Hamburg จุด ดี อี ทับโคโรนาลบ Schnelltest นะคะ แล้วก็มีอีกสองคำนะคะที่จะต้องทำความเข้าใจกันก็คือว่า อะไรถือเป็นการทดสอบและใช้ได้นานแค่ไหน การทดสอบมีสองแบบก็คือ พี ซี อาร์ test กับ Schnell test พี ซี อาร์ test มีผลบังคับใช้ได้เพียง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ Schnell test มีผลบังคับใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเลยเวลานั้นไปแล้วคุณต้องไปทำใหม่นะคะ แล้วก็คำว่าป่วยแล้วหายแล้วหมายถึงอย่างไรนะคะ ก็คือเคยป่วยเป็นโคโรนาภายใน หก เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ได้รับการตรวจสอบว่าการติดเชื้อนั้น ยี่สิบแปด วันผ่านไปแล้วนะ ไม่ใช่ป่วยปุ๊บฉันเป็นไม่ได้นะคะ ต้องหลังจากนั้น ยี่สิบแปด วันนะคะ คุณสามารถขอหลักฐานอันนี้ได้ที่ สาธารณสาธารณสุขหรือแพทย์ประจำตัวของคุณนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพปลอดโรคปลอดภัย โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ